คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ถึงเวลาที่ต้องแสดงความรู้สึกออกมาแล้ว อืม ไม่รู้ว่าใครนะคะ มีใครบางคนติดแตกในนี่ เอ่อ อาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาที่ต้องสร้างสรรค์ความสัมพันธ์แล้วหรือเปล่านะนะคะ อืม ก่อนหน้านี้นะคะ คุณเองอาจจะเป็นคนที่คอยสร้างสรรค์ความสัมพันธ์นะคะ คอย create event event บทสนทนาต่างๆ หรือแม้กระทั่งทำอะไรดีๆให้เขาตลอดนะคะ แต่ใครบางคนก็ติดแตกเหลือเกินเนาะ แต่ตอนเนี้ยคุณอาจจะหยุดนะคะในการแสดงออกในการสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ อ่ะ มันก็เลยไปปลุกด้าน ครีเอทีฟ ด้านที่อยากจะแสดงออกของใครบางคนขึ้นมานะคะ ตัวคุณ คุณอาจจะแบบว่าอยู่ในโหมดที่วางจิตวางใจให้สงบนะคะ สบายจากที่เคยแบบรุ่มร้อนเหมือนกันนะ แบบ เออ พยายามแสดงออกพยายามทำแล้วแบบ อีกฝ่ายก็ อืม อยู่ในถ้ำ สงบ สงบเกิน ทีเนี้ยในวันที่ความสัมพันธ์มันสงบต่างฝ่ายต่างแบบไปอยู่พื้นที่ของตัวเองน่ะ มันมีใครบางคนนะคะ ได้เติบโตได้เรียนรู้นะคะ มากขึ้นนะคะ แล้วก็ใครบางคนในที่นี้คุณหรือเขาเนี่ย อาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือนะคะ ซัพพอร์ต หรือมีคำแนะนำดีๆให้กับผู้อื่นได้เหมือนกันนะคะ อ้อ และตัวคุณเองน่ะ ก็มีอิทธิพลต่อการเติบโตทางจิตวิญญาณของเขาเช่นกัน หรือทำให้เขาอะค่ะ เข้าใจอะไรในตัวเองมากขึ้น เข้าใจในความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นจากการที่บางทีในความสัมพันธ์น่ะ มันอาจจะมีการเว้นวรรคเนาะ แต่มีคนคิดถึงการเดินทางนะ หนึ่ง ถ้ามีระยะทางเข้ามาข้องเกี่ยว เขาก็อยากที่จะเดินทางมาหาคุณ หรือ สอง ยังอยากจะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน ในความสัมพันธ์นี้นะคะ และ สาม บางคนก็อาจจะกลัวว่าคุณจะเดินทางไปที่อื่นแล้วหรือเปล่า ใครบางคนอาจจะมีเสียงเพลง บทเพลง หรือเสียงดนตรีที่เป็นสื่อรักแทนใจเนาะ หรือไม่งั้นอีกในหนึ่งเขาก็มองว่าจริงๆคุณกับเขามันก็มีความเป็นทีมเวิร์กที่ดีเหมือนกันนะ เหมือนเวลาแบบวงดนตรีอะค่ะ มันจะมีการเข้าขากันได้ เข้ากันได้นะคะ และอาจจะนึกถึงช่วงเวลาที่เคยสนุกด้วยกัน มีความเข้ากันได้นะคะ มันเป็นบทเพลงที่สวยงาม ใครบางคนในที่นี้อาจจะมีดวงตาที่ ที่ชวนมองหรือเขาอาจจะอยากมาสบสายตาคุณนะคะ บางคนอาจจะสื่อสารกันผ่านภาษาต่างประเทศด้วย หรือถ้าไม่ใช่อีกในหนึ่งก็คือ อยากมาสบสายตาคุณนี่แหละนะคะ อืม อยากที่จะแบบแสดงความรู้สึกนะคะ จากใจนะคะ คือแต่เขาก็รู้นะว่าสายตาเนี่ยบางทีมันก็ปิดไม่มิดเหมือนกัน ใครบางคนนะคะอาจจะเคยแบบไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันไปวัดไปศาลเจ้า หรือถ้าไม่งั้นนะ ความสัมพันธ์เนี้ยสำหรับเขา เขาก็รู้สึกว่ามันพิเศษมันเหมือนถูกอะไรบางอย่างนะคะกำหนดไว้ให้เราต้องมาเจอ แล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันตัดกันไม่ขาดง่ายๆ บางคนก็ดีลกับคนเอเชียด้วยกันเองนะคะ หรือบางคนก็อาจจะชอบเดินทางไปประเทศทางแถบเอเชีย หรืออยากจะเดินทางมาประเทศทางแถบเอเชีย บางคนก็ดีลกับทางญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันนะ หรืออาจจะชอบอนิเมะนะคะ มันมีคำว่าไอชิเตรุ ฉันรักเธอ หรือคิดถึงเธอ หรือรู้สึกดีกับเธอ ระยะทางและเวลาที่ผ่านไปอ่ะ มันไม่ได้ทำให้คุณสองคนน่ะนะคะ เขารู้สึกว่ามันไม่ทำ ไม่ได้ทำให้เราสองคนเนี่ยแยกจากกันอย่างแท้จริง แต่เขาไม่ชอบเห็นน้ำตาของคุณนะคะ หรือการที่เวลาความสัมพันธ์มันสะดุดแล้วต่างฝ่ายต้องมีเรื่องให้เสียใจอ่ะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณสะเทือนใจ หรืออาจจะมีน้ำตาบางคนก็มีน้ำตานะ มันก็ทำให้ใจของเขาแทบจะสลาย รอก่อน เขาบอกอย่าฟ้าว อย่าเพิ่งไปไหน จริงๆเขามีความปรารถนาดีให้คุณนะ อยากให้คุณมีความสุขนะคะ wish แล้วก็มีแอบขอพร อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้เป็นจริงด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ยังอยากจะผูกคุณไว้แน่นๆ ไม่ให้ไปไหนเนาะ คุณเหมือนเป็นของขวัญสำหรับเขาเหมือนกันค่ะ มีคนนะคะอาจจะอยากไปเที่ยวทะเล เดินเล่นนะคะ บนหาดทรายเก็บเปลือกหอย จริงๆเขาไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องหยุดหรือจบนะ อยากจะอยู่กันไปยาวๆ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองกระบองยอดเพชร มองว่ามี passion นะคะ เพราะว่าสีแดงค่อนข้างเยอะเนาะนะคะ มีความปรารถนาในความสัมพันธ์นี้ อยู่กับคุณเหมือนกับไปเป็นเด็กอะ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เปรี้ยวๆอมหวานเหมือนกัน แต่ก็มันมันก็มีชีวิตชีวาดีนะ เออ ดีกันบ้าง ไม่ทะเลาะกันบ้าง ง้องแง้งกันบ้าง จะบอกมีคนห่วงก้างอะก้างมานะคะ ห่วงก้าง แต่ก็อยากที่จะ เออ ปล่อยให้ตัวเองได้ทำตามใจแบบปรารถนาหรือแบบว่าเป็นอิสระทางความรู้สึกแล้วแหละ หมายถึงว่า ไม่ต้องกักต้องเก็บเอาไว้นะคะ คิดอะไรพูดยังไงทำอย่างนั้น แล้วก็มันมีเรื่องของการโบยบินเนาะ อาจจะอยากบินมาหาหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจเข้าคู่กับ Voyage เลยการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ